สวัสดีครับในคลิปประจำเดือนมิถุนายนมีดาวดวงใดย้ายแล้วส่งผลกระทบให้กับดวงชะตาของเราอย่างไรบ้างมารับชมรับฟังกันในคลิปครับ บุญกุศลที่เราทำมานั้นเปรียบเสมือนน้ำมันรถถ้ามีมากรถก็วิ่งได้นานถ้าหมด รถก็จอด โอวาทธรรมหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมครับ ราศีเมษเนี่ยนะครับดาวเจ้าเรือนของดวงชะตาคือดาวพระอังคารถูกไหมดาวพระอังคารไปตกอยู่ในเรือนวินาศนะนะถามว่าไปตกอยู่ในเดือนนี้นะครับมันเป็นเดือนที่ จะต้องถ้าเป็นพนักงานประจำนะทำอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่เบื้องหลังไปสักจังหวะหนึ่งก่อนนะเพราะบางทีถ้าออกหน้าอะไรเกินจนมากเกินไปเนี่ยมันจะเหนื่อยนะแต่ถามว่าทำสำเร็จไหมล่ะมันก็ยังทำสำเร็จอยู่นะไม่ได้ทายว่าเสียถึงขั้นทำไม่สำเร็จนะถามว่าคือทำสำเร็จอยู่แต่ถ้าว่าออกหน้าจนเกินไปเนี่ย มันจะไม่ได้เด่นอย่างที่เราต้องการบางทีผลตอบรับนะมันไม่คุ้มนะอย่างบางทีไปช่วยคนอื่นเขา มีจิตอาสาดีไงนะครับไปช่วยคนอื่นเขาแต่พอไปช่วยมาปุ๊บ มันรู้สึกว่ามันไม่คุ้มอ่ะนะมันไม่คุ้ม ในที่ที่เราลงแรงลงมือไปนะในเดือนนี้นะครับนั่นแสดงว่าเดี๋ยว รอดาว ของดวงชะตาเรากลับขึ้นมาก่อนนะมันถึงจะโดดเด่นกว่านี้แล้วเดือนนี้บางคนบอกเราจะทำอะไรถ้าดาวฉันไม่เด่นแบบเนี้ยนะ ทำได้ไงนะครับทำได้อยู่เบื้องหลังนะก็ถือว่าดี หรือนะยังมีความหมายอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นว่าอย่างบางคนอยากจะเปิดธุรกิจนะตัวใหม่นะหรือจะเอาสินค้าตัวใหม่ที่มันแตกต่างนะจากที่เคยทำจากที่เคยขายเข้ามานะครับ เดือนนี้นะครับคือเดือนของการที่จะต้องไปศึกษาข้อมูลไงว่าสินค้าที่เอาเข้ามามันจะทำให้มันเกิดกำไรได้อย่างไรนะครับสินค้าที่จะเปลี่ยนแปลงเข้ามาเนี่ยนะครับเป็นสินค้าตัวใหม่นะ มันจะสร้างกำไรให้คุ้มค่าของดวงชะตาไหมนะครับถือว่าเป็นเดือนเริ่มของการที่จะศึกษาผลิตภัณฑ์ แต่อาจจะยังไม่ใช่เดือนที่มันจะเริ่มในการ ลงมือทำนะครับแต่แค่ว่ามองเล็งเอาไว้ละ ตัวนี้ดีตัวนั้นดีตัวนั้นดีอย่างเงี้ยครับเข้ามานะ แล้วก็ ค่อยนะเริ่มไปในช่วงปลายเดือนนะตั้งแต่ต้นเดือนแล้วก็ศึกษาก่อนเพราะว่าเมษเก่งอยู่แล้วนี่นะทำอะไรทำเร็วไม่ต้องศึกษานานมากนะครับแต่ขอให้ศึกษาให้ลึกให้เข้าใจเท่านั้นเองนะทุกอย่างก็จะอยู่ในกำมือของดวงชะตาแล้วนะครับพอทีนี้พอเราลงทุนไปเนี่ยนะ ช่วงแรกๆนะอย่างกลุ่มเล็กๆเนี่ยลงทุนขายของขายอะไรนิดๆหน่อยๆแรกๆก็อาจจะกำไรไม่เท่าไหร่นะ ในเดือนนี้ช่วงต้นเดือนแต่พอเข้าเริ่มไปปลายเดือนนะ กำลังดาวมันก็ดีขึ้น ดวงชะตาการเงินมันก็ดีขึ้นนะครับนั่นแสดงว่าถ้าลงทุนอะไรออกไปแล้วเดือนนี้ ยังเป็นเดือนที่สามารถเก็บกำไรกลับเข้ามาได้นะแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับอย่างบางคนได้กำไรนิดหน่อยฉันก็เอานะแบบนี้พอได้กำไรนิดหน่อยฉันก็เอาขายเยอะๆพอปริมาณมันเยอะๆปุ๊บกลายเป็นว่ากำไรมัน ไปนับอีกทีสิ้นเดือนโอ้โหเยอะนี่นะก็เลยมองว่ายังเป็นเดือนที่ลุยได้อยู่นะครับแต่ลุยแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะว่าดาวดีๆมันก็จะค่อยๆเข้มขึ้นนะกลับเข้ามาสู่ดวงชะตาให้ดีนั่นเอง กลุ่มของเนื้องานบ้างนะครับอย่างเป็นพนักงานประจำนะ ผลงานของตัวเราเดือนนี้นะครับครึ่งแรกเราก็ support เขาไงนะใครมาอะไรเราก็ช่วยเหลือเขาใครมาอะไรเราก็ช่วยเหลือเขานะครับสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผลงานเราสะสมไปสะสมไปมันก็เต็มกำลังของเขานะครับปลายเดือนก็จะผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเห็นคุณค่านะ ของผลงานของเรางานเราก็ดีขึ้นนะมันก็เด่นขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ถือว่า ราศีเมษไม่ใช่เดือนที่เสียซะทีเดียวนะครับแต่ดีแบบค่อยเป็นค่อยไปนะถ้าจะหวังอะไรแบบใหญ่ๆมีใครเข้ามาให้ลงทุนธุรกิจใหญ่ๆนะครับเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะต้องศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับแต่ถ้าศึกษาดีแล้ว รับรองได้ว่า ใครจะมากินเมษเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะเดือนมิถุนายนนะครับเพราะดาวของเราเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นไปนะ อย่างปัญหาต่างๆที่เคยมีเข้ามา คนรอบตัวมามีปัญหานะมาทะเลาะกันมามีปากเสียงจะเดินทางไปไหนรู้สึกว่ามัน หงุดหงิดได้นะครับหรือว่ารู้สึกว่าสิ่งรอบตัวไม่น่าไว้วางใจเนี่ยเดือนนี้ก็ปรับตัวนะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆฟื้นขึ้นนะครับนั่นแสดงว่าเป็นเดือนที่ดาวเราก็ค่อยๆดีขึ้นในหลายๆเรื่องนั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของ การเงินนะพอเจาะเรื่องงานแล้วมาเงินเลยนะ การเงินเนี่ยก็มองว่าอย่างบางคนเนี่ยนะครับ ทำธุรกิจนะถ้าเริ่มต้นที่จะลงทุนอะไรช่วงต้นเดือนมองว่าเงินยังคงมาไม่พอเพียงเท่าไหร่นะครับ หรือว่ากำไรเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มากเท่าไหร่ไงแต่เดือนนี้นะครับพอมันมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้เราคิดเนี่ยนะครับมันก็มีเหตุให้จะต้องใช้เงินไงนะครับซึ่งดาวเราไปตกอยู่ในตำแหน่งว่า เราสามารถที่จะไปทำธุรกรรมทางการเงินนะไปขอสินเชื่อต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วทำให้ว่า สินเชื่อต่างๆนะครับมันแปลเปลี่ยนนะมันแปลเปลี่ยนจากทรัพย์นะบางคนเอาบ้านไปรีไฟแนนซ์นะเอารถไปรีไฟแนนซ์ในเดือนนี้นะครับมันแปลเปลี่ยนมาเป็นทรัพย์กลับเข้ามาให้กับดวงชะตาได้นะครับแล้วก็กลุ่มที่เหมือน ติดต่อค้าขายและบางทีทำนายหน้าอย่างเงี้ยนะครับเดือนนี้ก็มีเกณฑ์นะที่จะได้รับกำไรนะครับกลับมาจากกลุ่มงานเหล่านี้ด้วยนะครับนั่นแสดงว่าการเงินในเดือนนี้นะ ไม่ได้ขาดมือหรอกนะครับ มีเพิ่มพูนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอย่างถ้าจะลงทุนทำอะไรเนี่ยถามว่าถ้าเป็น เงินที่ลงทุนไปแล้วจะได้กำไรกลับมาคุ้มค่าของเงินไหมนะครับเรียกว่าได้กำไรกลับมาแน่นะครับแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับดังนั้นเนี่ยดาวเขาส่งผลว่าเราจะทำอะไรศึกษาก่อนนะให้ลึกเลยนะเดือนนี้นะ รับรองได้ผู้รู้มาช่วยเหลือตัวเราอย่าง แน่นอนนะครับแล้วก็เห็นช่องทางดีๆที่จะประกอบเงินประกอบธุรกิจต่างๆนะครับกลับเข้ามาด้วย บริวารในเดือนนี้ก็ถือว่า มาช่วยเหลือนะ มาช่วยเหลือชาวเมษเนี่ยนะครับได้เป็นอย่างดีนะ บางครั้งนะครับบางโปรเจกต์เราคิดไม่ออกนะเราก็ต้อง ไปวางแผนพอวางแผนมาปุ๊บ หาผู้รู้มาปุ๊บหาข้อมูลมาปุ๊บนะส่งงานต่อให้บริวารทำ บริวารก็ทำหน้าที่นะ ของตัวเองเนี่ยนะได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ อย่างบางโปรเจกต์เรา ปิดงานไม่ได้นะ เราก็ให้บริวารเข้าไปติดต่อไงนะเดือนนี้เขาก็สู้เต็มกำลังเลยนะครับแล้วก็จะได้ผลงานนะครับในลูกค้าต่างๆนะครับกลับเข้ามานะถึงดวงถึงชะตาให้กับชาวเมษได้ชื่นอกชื่นใจก็ยังทายไปในทางบวกอยู่ไงนะครับ พอมาดูในเรื่องของหัวหน้ากันบ้างนะครับหัวหน้า เนี่ยก็ถามว่า เดือนนี้นะ สร้างความปวดหัวให้เราอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเดือนที่เขาจะทอดทิ้งเราแบบ ดาวหน้านะ คือเห็นว่าไปทอดทิ้งไปขนาดนั้นไม่ใช่ ถึงแม้ว่าจะไม่เข้ามาใกล้นะครับแต่ก็ยังตามติดอยู่นะไม่ว่าจะตามติดในเรื่องของผลงานก็ได้นะครับตามติดในเรื่องของพฤติกรรมเรานะคอยช่วยเหลือนะครับได้เป็นอย่างดีแต่ช่วยในลักษณะแบบว่า เป็นกำลังใจให้อย่างเงี้ยนะคอยผลักดันให้กำลังใจนะเป็นไปอารมณ์ในลักษณะแบบนั้นนะ ก็ยังถือว่าไม่ได้ทอดทิ้งเราจนเกินไปนะครับก็ยังถือว่าดีนะดีอยู่นะครับ สุขภาพนะโรคภัยต่างๆเคราะห์ต่างๆในเดือนนี้เนี่ยมีไหมนะก็ถือว่าเบาบางลงไงนะอย่างที่ผ่านมาเนี่ยบางคนเคราะห์มาจาก บางที มีเหตุมีเคราะห์รอบๆตัวนะเคราะห์เลือดตกยางออกก็ได้นะเคราะห์มีปากเสียงนะบางคนโดน พวก อะไรแมวข่วนหมากัดนะเล็กๆน้อยๆเดือนนี้ก็ถือว่าโล่งนะโล่งสบายๆนะครับแต่ก็ยังมีเกณฑ์ประมาณว่าอาจจะ ไปหาคนอื่นนะไปเยี่ยมนี้นะครับเดินเข้าออกโรงพยาบาลไปดูแลคนอื่นนะครับจะเป็นในอารมณ์แบบนั้นแต่ถ้าจะภัยถึงตัวเคราะห์ถึงตัวนะครับเดือนนี้ถือว่าเบาบางลงนะ แล้วก็มองว่า เบาแบบเบาเลยอ่ะเบากว่าในทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาเพราะปกติแล้วเมษเนี่ยนะครับ ช่วงที่ผ่านมาหลายๆเดือนนะ เป็นเดือนที่มีเคราะห์นะครับหลายๆส่วนเข้ามาด้วยนะบางทีเกิดเหตุโดยบังเอิญไม่คาดฝันนะเดือนนี้ถือว่าดีขึ้นแล้ว ในภาคของความรักเนี่ยนะครับ เดือนมิถุนายนถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะมองว่าถ้าผ่านทุกๆช่วงที่ผ่านมา ของทุกๆจังหวะเนี่ยนะครับได้เนี่ย เดือนนี้คือเบาๆนะสบายๆ ความรักดีๆก็มีเข้ามาใครเคยทะเลาะกันใครเคยไม่ดีต่อกัน เดือนนี้เป็นเดือนที่จะมาปรับตัวนะครับเข้าหากันมองกันด้วยความลึกซึ้งมากขึ้นนะความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักจึงทายไปในทางบวกทั้งคนที่มีคู่ครองแล้วแล้วก็คนโสดด้วยนะ แต่บางครั้งเนี่ยความรักเนี่ยนะครับที่มีเข้ามาให้กับชาวเมษเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเติมเต็มในสิ่งที่ขาดของเราไปได้นะอันนี้อยู่ที่ไหนแล้วล่ะอยู่ที่ใจของเมษเองแล้วแหละนะครับจะต้องปล่อยวางเรื่องเก่าๆทิ้งลงไปนะครับแล้วเปิดรับสิ่งใหม่ๆของความรักที่มอบเข้ามาที่ยื่นเข้ามานะ ก็จะถือว่าเป็นช่วงมีความสุขได้เลยนะครับในเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไป ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยดลบันดาลนำส่งให้ทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองหยิบเงินหยิบทองได้ในทุกๆวันของชะตาชีวิต ประสบความสำเร็จตลอดปี 2565 นี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตท่านใดสนใจที่จะผูกดูดวงลัคนาส่วนตัว แอดไลน์ ID มาที่ a.yor8 กันได้ครับ